ท่านผู้ชมมุมของรองโจ๊กเนี่ยเอาเข้าจริงๆผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วเมื่อ 2-3 วันก่อนว่ารอบที่แล้วตอนโดนไปโยกไปอยู่สำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 62 แล้วกลับมาได้เนี่ย เหมือนจะหนักแต่จริงๆไม่ได้หนัก ผมจะกางให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่รองโจ๊กต้องชี้แจงตอบสังคมให้ได้แต่ย้ำกันว่าณวันนี้เนี่ยเจ้าตัวยังไม่ได้ถูกดำเนินคดีอะไรทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าเส้นทางต่างๆตามคำร้องของตำรวจไซเบอร์มันน่าสนใจผมกางท่านผู้ชมเห็นอีกรอบหนึ่ง และเดี๋ยวจะเห็นภาพชัดเจนครับนี่คือจุดเริ่มต้นนะ ตัวของมินนี่ ที่บอกว่ามีความสนิทสนมกับพันตำรวจเอกภาคภูมิซึ่งท่านปฏิเสธไปแล้ว แล้วก็มีความเชื่อมโยงกันตัวของพันตำรวจเอกภาคภูมิเนี่ย ปรากฏว่าไปถือบัญชีบัญชีหนึ่ง ไอ้บัญชีเนี้ยมันก็คือบัญชีของนายพุทธิพงษ์ภูลศรี นี่นะครับบัญชีนี้นะ แล้วปรากฏว่าบัญชีของนายพุทธิพงษ์ไปเชื่อมกับบัญชีนายคันชิตซึ่งเป็นบัญชีม้า เห็นไหมครับ ไอ้จุดสำคัญมาอยู่ที่นี่ ปรากฏว่าบัญชีตรงนี้มันมีการโอนเงินจาก มินนี่เนี่ยเข้ามา51ครั้งประมาณ 3,659,890 บาท โอนเสร็จปุ๊บแล้วมันชิ่งมาที่บัญชีม้าไอ้ดอกจันบัญชีม้าเนี่ยอันตรายครับ แล้วปรากฏว่าบัญชีม้าเนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับพันตำรวจโทคริสซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กอีกท่านหนึ่ง ซึ่งย้ำก่อนว่าทุกท่านเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ก็ต่อสู้คดีกันไปนะครับ เส้นทางมันเป็นแบบนี้นะ ดังนั้นเดี๋ยวผมกางให้เห็นอีกรอบหนึ่ง ท่านผู้ชมจะนึกภาพออก ตอนเมื่อวานที่พันตำรวจโทคริสถูกพูดถึงจากบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับ ความสัมพันธ์ในเชิงลูกน้องก็แบบหนึ่ง แต่บิ๊กโจ๊กบอกว่าตัวของพันตำรวจคริสเนี่ยนะครับ ปรากฏข้อมูลว่ามีการโอนเงินจากบัญชีเมื่อครู่นะไปให้ตำรวจทั้งหมดอีก7นาย เห็นไหมครับคนละ 300,000 400,000 บาทก็หลายครั้งอยู่พอสมควร กลุ่มตำรวจที่ตกเป็นผู้ต้องหาขณะเดียวกันเงินอีกก้อนหนึ่งเนี่ยมันก็ถูกโอนไปเป็นค่ารักษาพยาบาล คุณพ่อบิ๊กโจ๊ก 2.8 ล้านโอนเงินให้คุณแม่ของบิ๊กโจ๊ก 420,000โอนเงินให้น้องชายบิ๊กโจ๊ก 401,000 แล้วก็โอนเงินเป็นค่าจ่ายมือถือบิ๊กโจ๊กประมาณ 48,600 ท่านผู้ชมนึกภาพตามผมนะครับ มันมี2ก้อนเห็นปะก้อนนี้ กับก้อนนี้ เห็นไหมครับทีนี้ผมลงลึก ไอ้บัญชีม้าเมื่อครู่ที่นายคันชิตเนี่ยเราจะเห็นภาพ ดูบัญชีม้าให้อยู่ตรงกลางนะครับเราจะเห็นภาพเลยว่าความมารุมมาตุ้มกันของบัญชีม้าเนี่ย มันจะเป็นจุดชี้ครับดูนะครับนี่คือบัญชีม้านายคันชิตนะ นึกภาพตามว่ามันมีเงินผสมกันทั้งขาวและดำอยู่ในบัญชีเนี้ย เห็นไหมฮะผมไล่เส้นทางอีกรอบหนึ่งนะ เงินที่สีขาวที่บิ๊กโจ๊กบอกเขาบอกว่าเขาโอนเงินค่าจ่ายให้แม่โอนให้แม่ให้พ่อให้น้องชายค่าโทรศัพท์โอนผ่านมาที่ พันตำรวจโทคริส และคริส ดันไปถือบัญชีม้า เห็นไหมเงินขาวมาเข้าที่คุณคริสโอนเข้าบัญชีม้าซึ่งรองโจ๊กบอกไม่ทราบไม่รู้เรื่อง ขณะเดียวกันไอ้เงินสีเทาจากพนัน 3.6 ล้านมันก็เข้ามาอยู่ที่บัญชีนี้เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยบัญชีนี้ชี้เป็นชี้ตาย ง่ายๆบัญชีนี้มีทั้งเงินขาวและเงินเทาปะปนผสมกันอยู่ครับ คำถามคือสิ่งที่รองโจ๊กจะต้องชี้แจงให้ได้ มันมีสัก 4-5 ประเด็น จากบัญชีนี้นะ 1. เงินที่รองโจ๊กโอนให้กับพันตำรวจโทคริส มันมาจากไหน ซึ่งท่านก็แถลงข่าวไปเมื่อวานแล้วก็วันนี้อีกรอบหนึ่งยืนยันนะครับว่าเป็นเงินสีขาวเป็นเงินส่วนตัวเงินมรดกพันล้านเงินเดือนต่างๆที่มาที่ไปคือท่านต้องชี้แจงแต่ณวันนี้ยังไม่ได้โดนชี้ไม่ได้โดนแจ้งข้อกล่าวหาไง แต่คงเตรียมเอาไว้ มาจากไหนบัญชีใด ไม่เกี่ยวข้องกับเงินสีเทาใช่ไหม สองคือจำนวนที่โอนเข้าไปขาเข้าเนี่ย มันเท่ากันกับที่โอนออกมาให้โรงพยาบาลให้แม่ให้น้องและจ่ายค่าไฟไหมพูดได้ง่ายไอ้ขาเข้ากับขาออกมันต้องตรงกัน นึกออกไหมครับไอ้ข้อ3เนี่ย แล้วเงินที่โอนเนี่ย โอนในช่วงเวลาใด เดือนไหน โอนเป็นประจำไหม พฤติกรรมปกติหรือพฤติกรรมแปลกๆเห็นไหมครับและสุดท้ายซึ่งรองโจ๊กชี้แจงไป 2-3 รอบแล้ววันนี้ก็พูดอีกรอบหนึ่งบอกว่าไอ้เงินสีเทามันไม่มีโอนเข้าบัญชีของเขาแม้แต่บาทเดียว เนี่ยครับดังนั้นท่านผู้ชมอย่างที่บอกไปมันสำคัญครับผมก็ไปนั่งไล่ดูว่าสิ่งที่รองโจ๊กมันมีจุดที่ต้องกังวลหรือไม่ ต้องกังวลไหม หรือว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเพราะว่าแวดล้อมโดนหมดไง และคนใกล้ชิดทั้งนั้นด้วย อาจารย์ปรเมศให้ความเห็นน่าสนใจนะครับถามว่าน่ากังวลไหมมันก็น่ากังวลเหมือนกันนั่นแหละ เพราะไอ้จุดที่ยากอย่างที่ผมวิเคราะห์ไปเมื่อครู่ว่ามันต้องแยกเงินจากบัญชีนั้นเนี่ยไอ้ขาวไอ้ดำอ่ะมันต้องแยกก้อนไล่ที่มาที่ไปให้ได้ถึงจะบริสุทธิ์ ฟังบางช่วงอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมครับ อาจารย์ดูจุดไหนที่อาจจะเป็นจุดที่น่าห่วงสำหรับรองโจ๊กไหม เรื่องเส้นเงินต่างๆเข้าออกแบบนี้
ก็ดูตรงที่ว่าลูกน้องไปรับมายังไง ตรงนั้นน่ะ ต้องสืบตรงนั้นว่ารับมายังไงแล้วมาใช้จ่ายอย่างไรตอนนี้มันมีพัวพันกันไปจ่ายค่าใช้จ่ายบางตัว
ครับ
ไอ้ตรงนี้คือข้อที่ น่าเป็นห่วง
อืม
อธิบายได้ไหมแต่อย่างที่ผมบอกอ่ะแค่มีบัญชีแค่ใช้เงินในตรงนั้นจะบอกว่าเขาร่วมยังไม่ใช่งั้นก็ต้องไปดูนะที่โอนให้คริสไปเนี่ยเมื่อไหร่
อืม อืม
ใช่ไหมก็ตอนนี้ถ้าเทียบกันก็คริสเนี่ยก็จะเป็นอะไร เป็นตัวกลางหลัก
ตัวกลาง
อย่าเป็นอะไรเสียก่อนนะ
เออ เออเออเออ
ถ้าเป็นอะไรเสียก่อนมันตัดตอนหายหมดไง
อืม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 
ใช่ไหม ผมบอกเนี่ยคือจุดสำคัญมันต้องดูว่าโจ๊กโอนเงินเมื่อไหร่
ครับ
แล้วเงินพวกนั้นเข้าเมื่อไหร่นี่คือประเด็นหนึ่ง
อืมอืม
ประเด็นที่สอง ผู้หญิงคนนี้รู้จักกับใครมาตั้งแต่ต้นซึ่งมันมีข้อมูลที่ค่อนข้างชัดนะ
อืม ครับครับ
ไม่ได้มีความสัมพันธ์เลยใช่ไหมอันนี้คือหลักคิดเท่านั้นเอง
ครับ อา
เราก็ไม่ได้ปกป้องใครนะแต่ว่าถ้าพยานหลักฐานมันถึงก็ต้องใช่แต่ที่ผมพูดเนี่ยถ้าพยานหลักฐานบางๆกันขนาดนี้จับแล้วกวาด
อา มันบางไป
มันบางไป
อืม
นะครับ
นี่ครับเส้นทางการเงินสำคัญมากๆแต่ว่า ก็ย้ำว่านะวันนี้ตำรวจทั้ง8นายซึ่งเป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊กยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับส่วนตัวของบิ๊กโจ๊กยังไม่ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหานะแต่ก็คาดว่าประเด็นเนี่ยคงหนีไม่พ้นที่การต้องเตรียมชี้แจงที่มาที่ไปแบบนี้ มุมน่าสนใจมากไปกว่านั้นครับวันก่อนผมไปนั่งคุยกับรองแต้มวันนี้ก็เจอครับ ที่ที่หนึ่งก็นั่งคุยมาสั้นๆบางช่วงเนี่ยรองแต้มเพิ่งพูดคุยกับรองโจ๊กไปเมื่อไม่กี่วันก่อน อย่างที่เคยเล่าไปเมื่อ2วันก่อน แกไม่ได้คุยเรื่องนี้นะครับไม่ได้รับสัญญาณอะไรแต่รองแต้มเล่าผมฟังว่าจริงๆเนี่ยก็ต้องยอมรับความจริงว่าศัตรูใช้คำว่าศัตรูเลยนะ ในฐานะที่เป็นอดีตตำรวจรุ่นน้อง ผู้การแต้มเป็นรุ่นพี่เนี่ยก็รู้ว่ารองโจ๊กมีศัตรูค่อนข้างเยอะทั้งภายนอกและก็ทั้งภายใน ถึงถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 62 ที่ผมเคยไปนั่งคุยกับรองโจ๊กที่สนามบินดอนเมืองที่เล่าไปแล้วเนี่ยนะครับ รอบนั้นดูเหมือนหนัก รองแต้มบอกดูเหมือนหนักแต่รอบนี้ ถ้าประคองไม่ดีอ่ะมันอาจจะหนักกว่า ฟังบางช่วงดูครับ
ดูเหมือนร้ายแรงแต่ไม่ร้ายแรง
อืม
พอเขาตั้งกรรมการสอบสวน กฎหมายก็บอกถ้าให้สอบสวนสืบสวนอะไรเนี่ย ให้แล้วเสร็จภายใน100 วัน
อืม
แต่นี่พอดีตำรวจสอบสวนไม่เสร็จเขาต้องกลับมาโดยออโต้
อ๋อ
มาเป็นรองโดยออโต้
อ๋อ
และความผิดที่ยังสอบสวนอยู่เดี๋ยวถ้าปรากฏมันก็ยังปรากฏอยู่นะ
อาๆๆๆ
แต่นี่กลับมาในฐานะว่าตำรวจตั้งกรรมการสอบสวนไม่เสร็จภายใน100 วัน
ครับ
แต่คดีนี้ ผมที่บอกแล้วศาลออกหมายจับแสดงว่ามันมีการเกี่ยวข้อง
อื้อฮือ
เชื่อมโยงพอสมควร
อื้อฮือ
ผมว่าคดีนี้ เอาจริงๆจะหนัก
คือเพราะมันเป็นคดีอาญาแต่ย้ำว่าตัวรองโจ๊กยังไม่ได้โดนอะไรนะครับเดี๋ยวตามต่อพรุ่งนี้เบื้องลึกเบื้องหลัง
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย